สวัสดีครับผมสจหนองกระมัลนะครับ วันนี้พา แฟนมาทำบุญครับวันนี้
ลงน้ำเมตตาหลวงพ่อจ๋าเข้าไปได้นะครับอยู่อีก1 ชั่วโมงกว่าๆนะเข้าไปได้เลยครับตอนนี้นะเมตตาแบบตามเนี่ย นะครับก็บอกว่าเรื่องบารมีทำบุญก็นำ นั้น หนทางแห่งคำว่าบุญนะครับ หนทางแห่งคำว่าบุญนี้ไม่มีวันสิ้นสุดจะไปหยุดอยู่ตรงที่เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านดับขันปรินิพพานไป ท่านบอกเอาไว้ว่าท่านเองนะครับเมื่อสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วจะไม่กลับมานะครับจุติหรือว่ามาเกิดใหม่อย่างนะภพภูมินี้จะไปเสวยสุขไม่มีทุกข์นะครับอยู่ในภพภูมิที่ดีก็คือมรรคผลนิพพาน โชคดีมีความสุขนะลูกนะ กิจการการงานค้าขายร่ำรวยสิ่งสำคัญก็คือยังเรียนอยู่ก็ขอให้เรียนเก่งๆสอบได้หน้าที่ดีๆนะเป็นบารมีมงคลสมบูรณ์ผลกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ลงนะเมตตาตอนนี้อยู่อีกชั่วโมงกับ40 นาที ถ้าจะไปลงนะเมตตาก็ขอเชิญได้เลยนะครับ ลงนะเมตตาขอเชิญได้ อีก1 ชั่วโมงกว่าๆก็จะหยุดแล้วนะครับณเมตตามหานิยม บางท่านบางคนมาทั้งทีขอไปชมบารมีด้านใน
ตรงนี้ไหวไหม
ไปลงนะเมตตามหานิยม
ร้อน
ขอพร หลวงพ่อพุทธสุนทโร สังขารท่านยังอยู่ด้านใน นะครับนะท่านทั้งหลายก็ขอเชิญเจริญศรัทธาได้เลยเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุอนุโมทามิ เชิญเลยครับมาถึงใหม่ๆแบงค์ใหญ่แลกแบงค์ย่อย แบงค์ร้อยเอาเป็นแบงค์20หรือท่านสาธุชนปรารถนาผลไม้สมหวังเอาขึ้นไปบูชาหลวงพ่ออยากจะออกมาเพราะบรรยากาศมันเย็นฉ่ำชื่นใจ
นี่ก็ ไหว้ พระไปแล้วก็มาลงน้ำเมตตาก่อน
นะครับลุงเองเคยเข้าไปแล้วก็ชื่นใจ เวลานี้นะครับที่เราท่านทั้งหลายไปรับบารมี ดอกไม้ธูปเทียนทองผลไม้สมหวังนะครับเอาขึ้นไปบูชาหล
วันนี้นะครับมีของที่ระลึกเป็นสติกเกอร์ของหลวงพ่อสมหวังรุ่นพิเศษมอบให้กับสาธุชน ให้สาธุชนได้เดือดร้อนไม่อยากให้ท่านได้ลำบากใจ หากท่านใด
เดี๋ยวไปวัดต่อไปต่อ
นะครับไม่สะดวกก็เอาไว้โอกาสหน้าท่านมาใหม่อาจจะนะครับ
เมื่อกี้ก็ได้ไหว้พระ
มี
กับลงน้ำเมตตานะครับ
พอที่จะแบ่งปันได้ก็
คนเยอะเสียงดังมาก
ยินดีและ
พูดไม่ได้ยินเลย
น้ำใจของท่านวันนี้หากท่านใดสะดวกจะแบ่งปันไว้ที่จุดบุญนี้กองอำนวยการนี้ก็ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาเราจะอยู่
นี่ก็เป็นวัดหลวงพ่อสมหวังนะครับ เดี๋ยวเราจะไป วัดหลวงพ่อเปิ่นอีก เสียงดังมาก ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เสียงพูดก็เบา ได้ทำบุญก็ชื่นใจแล้ว หลวงพ่อเปิ่นต่อ วันนี้มากับแฟนนะโอ้ตอนนี้แดดร้อนมาก บ่ายสองอะแดดบ่ายสองอะ ช่องผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็ หาทำบุญหาเลาะหาเที่ยวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ คลิปขับทริปก็ นานๆไปที เดี๋ยวมีให้ดูแน่นอน เดี๋ยวปรึกษาน้องๆก่อน คนเยอะมากวันหยุดอะ นึกว่าคนไม่เยอะนะ ร้อนแต่แดด พอเข้าร่มไปก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ขี่ตากแดดมันร้อน ที่วัดหลวงพ่อเปิ่นก็เขาว่า มี คนมาสักยันต์เยอะนะ ที่นี่ขึ้นชื่อมาก เรื่องสักยันต์ ลูกศิษย์เขาเยอะ วัดบางพระ โอ้คนเยอะมาก เดี๋ยวหาที่จอดก่อน ต้องหาน้ำกินก่อน ร้อนนะ ฤาษีฤาษี
ถ่าย TikTok ไม่ได้ถ่ายกล้องหน้าวิดีโอ
คนบ้าเล่นติ๊กต็อก โอ้ลมเย็น
สจ.หนองกระมัลกำลังลูบของยักษ์นะคะ รูปใหญ่เลยไม่รู้ดังไม่ดังนะคะ วันนี้เรามาเที่ยววัดบางพระที่เขานิยมมาสักยันต์กันนะคะ หลวงพ่อเปิ่น มาทำบุญวันหยุดกันนะคะ